แม่ครับผมจะไปโรงเรียนแล้วนะครับ
อ้าวมาโอเคเดี๋ยวให้คุณพ่อไปส่งนะอ่ะนี่แม่ให้ตังค์นะ20 บาทพอไหมลูก
พอครับเอ้ยก่อนนะครับไว้เจอกันตอนเย็นนะครับ
โอเคครับหอมก่อน บ๊ายบาย
แม่ครับผมขอเงินไปโรงเรียนหน่อยครับ
เงินไปโรงเรียนเหรอลูก ได้ อ่ะแม่ให้100
โอ้แม่นี่ยุคสมัยไหนแล้วร้อยเดียวมันไม่พอต้อง200ครับ
อะไรกันดีเจตอนเด็กๆเนี่ยแม่ให้เงินไปโรงเรียนลูกแค่20 บาทเองนะแล้วเนี่ย100ไม่พอเหรอลูก
โอ้แม่เดี๋ยวนี้มันไม่พอเดี๋ยวนี้มันต้อง200ถึงจะพอแม่ มีทั้งค่าข้าวค่ารถค่านู่นค่านี่ค่านั่นแม่
โอ้โหค่าใช้จ่ายเยอะกว่าแม่อีกเนี่ยอ่ะเอาไป200
ขอบคุณครับแม่
หวังว่าจะเหลือกลับมาบ้างนะ
ได้ครับสวัสดีครับ
อะไรเนี่ยเด็กสมัยนี้ทำไมใช้ตังค์เยอะจังเลย
สวัสดีครับ
อ้าวสวัสดีครับลูก
วันนี้น้องดีเจเหลือตังค์10 บาทนะครับ
โอ้เหลือตั้ง10 บาทอ่ะเดี๋ยวเอาไปใส่ในกระปุกนะครับ
ครับ
สวัสดีครับแม่
อ้าวลูกกลับมาแล้วเหรอเจ
ใช่ครับ
เป็นไงเหนื่อยไหม
ก็เหนื่อยครับ
แล้วเนี่ยเมื่อเช้าแม่ให้ตังค์ไป200อ่ะเหลือตังค์มาบ้างหรือเปล่าเนี่ย
5 6 7 8 9 10 11เหลือ11 บาทครับ
ฮะ
ใช่
แม่ให้ไปตั้ง200เหลือกลับบ้านมาแค่11 บาท
ใช่ครับ
แล้วไม่คิดจะเก็บตังค์เอาไว้ทำอย่างอื่นบ้างเลยเหรอลูก
โอ้แม่ผมต้องไปเพื่อนผมมีค่าใช้จ่ายหลายอย่างโอเคครับแม่ผมเดินไปก่อน
อะไรเนี่ยโหลูกฉันจ่ายวันละ200ไม่พอ กินเยอะกว่าฉันอีกเนี่ย
แม่ครับผมขอไปเล่นบ้านเพื่อนได้ไหมครับ
ได้ครับไปเลยลูก อย่าไปนานนะ
โอเคครับ
แม่ครับผมขออนุญาตไปเที่ยวกับเพื่อนก่อนนะครับ
ว่าไง จะไปเที่ยวกับเพื่อนเหรอ
ใช่ครับ
ไป
ครับ นี่รถคู่ใจของเรานี่ รถพ่อนี่มันแรงจริงๆเลยขับแว้นไปหาเพื่อนที่บ้านดีกว่า
วันนี้ฟังเพลงรถไฟดีกว่า
รถไฟวิ่งไปทุกที่ สนุกที่เที่ยว จับไหล
ทำการบ้านเสร็จแล้วฟังเพลงสักหน่อยดิ ให้เธอพอใจ ไม่ใช่รู้
โอ้โหอะไรเนี่ยลูกเต้นอะไรเนี่ยโอ้ยไปเต้นข้างนอกเลยไปเจ
อย่าลืมกดติดตามและสั่นกระดิ่งในchannel คิดดีทีวีกันด้วยนะครับเฮ้ย